เปิดภาพมากะ ผู้พ่อแม่พี่น้อง แต่งตัวให้ลูกสาวแล้ว และโดยลูก อยากบ่ <laughs> มันเมือกเลยเนาะ บูดอีหลี สบายดีป้าลุงเบิดสุขุสู่คน FC เบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะ เออ กินอันเดียวเด้อลูกเด้อ อ่ะ ทุจ้ากัน ทุจ้าป้าลุง เอ้ย คนเก่งของอีแม่นี่ เปิดภาพมากะ เจอคนเก่งแต่งตัวเรียบร้อยมานี่ โอ้ย ใช้ลูกถุงตีนนะ เลือกเอาดูฮะ
มา อันนี้มันมีไฟว่ะ
อันไหนลูก เออ ดอกไฟ เออ แม่นอยู่ ดอกไฟได้ เปิดดูฮะ เปิดอยู่ใส่ เอ้า อุ้ย เจนนี่เอามาเล่นได้ มากินยาแก้ไอก่อน มาก่อนไปมา อันนี้ได้เนาะ ที่เอามาแต่ไทยน่ะเนาะลูกเนาะ สองอันนี้ได้เนาะ อันนี้แม่นบ่ลูก แม่นนี่เนาะ มาแต่ไทยเนาะ เบิ่งๆ เอายาแก้ไอให้ลูกกินก่อน ก่อนไป อ่ะ มาแม่ใส่ถุงตีนให้ ใส่เลยบ่ นั่งลง นั่ง นั่ง แม่ใส่ให้ นั่งลง งามเลยเด้บัดนี้ มันเข้าชุดมันเลย โอ้ เก่งมาก ปะ ครูดำอยู่นอก มันได้ลูก โอเค เอ้า คืองามแท้ โอ้ เมื่อกี้นี่มันบ่เข้าชุดมันเองเนาะ บัดนี้เข้าชุดรถ ใส่เข้าไปคือรถ ใส่หิ้ว ใส่ลูก เบิ่ง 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 แม่สิเอาขึ้นให้ นี่ นี่ โอเค แม่หิ้วซอยบ่ เพิ่นเอาไปฝากสาว เอ้า ใช่ว่าให้แม่ตู้ ให้ ตกลงให้แม่บ่หรือแม่ตู้ ฮะ เอ้า ไผสิขับรถบัดนี้ เอ้า ไผสิอยู่ฮ้านบัดนี้ เออ เลือกเอา ไปกับแม่ตู้หรือแม่อ้วน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไปกับแม่ได้บ่ เอาแม่ เอากระเป๋าก่อนจ้ะ แม่เอากระเป๋าก่อน เฮ้ย ไปกันเลย ไปกันเลย ไปส่งลูกสาวก่อน ลูกสาวให้ไปส่งได้มื้อนี้ บาย ใส่เกิบเด้ เกิบเอาขึ้นรถแล้วบ่ตุ๊ โอเค เปิดประตูท่า เปิดประตูท่า เออ ตอนแรกให้แม่ตู้ไป
ตอนแรกแม่จะไปฮับ มื้อนี้แม่อ้วนไป
ไปเถอะไป เอาไปใส่รถไป เอาตับค่ะ เออ
เอาไป เออ ไปกินไม่ชื่อ
โอ้ย จะว่ามันสิกินเบิดบ่ <laughs> ไปลูกไป อันเร็วๆ ไปมีตู้บัดนี้ บาย ยังให้ประตูมาอุ้มบ่
หมอจันทร์ของเขาเพื่อน
เออ คนเก่งได้นี่ <laughs> นั่นแหละหุ่นดีหลาย มันบ่มีຊີ້ນ.
<laughs>
คนเก่ง.
ຢ່າມັນ ຢ່າມັນ.
ໄປ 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 ໄປປະມັນ ໄປປະມັນ. ອຸ້ຍ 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 ອຸ້ຍ. ໄປປະເພິ່ນ. ອຸ້ຍ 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 ອຸ້ຍ.
ວິວ ບໍ່ໄດ້ລົດຕາມຫຼັງ ຕາມຫຼັງເຂົາໄປ ສອງຄັນ. ປາດ ເຂົາດາ
ໂອ້ ໄປປະເພິ່ນເນາະວິວເນາະ. ໄປຝາກສາວຄູ ໂຣຕີມາຈາກໄທຈ້າ. ຮະ ອຸ້ຍ ນ້ຳ ນ້ຳຢົດ ນ້ຳຢົດ.
ເພື່ອຈະຂຶ້ນໄດ້ກໍພໍແຮງເນາະ.
ໂອ້ຍ
ທຳມະດາ
ບໍ່ທຳມະດາ ເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕນ ໄປລຸງເອີຍ. ຢາກເບິ່ງກໍເບິ່ງ.
ນ້ຳເຂົາແລ້ວເດີ ໄປເບິ່ງເພິ່ນເຮັດທາງໃໝ່ເດ້ບິວ.
ເພິ່ນເຮັດທາງ ຝົນຕົກຮ່ຳເລີຍບິວເອີຍ.
ຊິໜຽວບໍ່ຈັກ.
ໜຽວເປດເປດປາດໄປຈັກເນາະວິວເນາະ. ໂອ້ ຕຽມເຂົ້າໃຫ້ອີກ. ຖ້າເຈົ້າຢາກເປີດກໍເປີດໄດ້ເດີລູກເດີ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ນັ່ງຈັບດີ ນັ່ງຈັບດີ ຢ້ານເມົາລົດນະ. ນັ່ງຫັນໜ້າໄປຊິ ຫັນໜ້າຫາປະຕູພຸ້ນ. ໄປຊິຫັນໜ້າຂຶ້ນຫຼັງ ຫັນໜ້າຂຶ້ນຫຼັງມັນກະນັ້ນໄດ້ບໍ່? ຫັນໜ້າຫາປະຕູພຸ້ນ. ນ້ຳ
ແລະ ຂ້າງຫຼັງຂອງລົດນະບິວ.
ນ້ຳພັດບໍ່ມີເນາະ.
ນີ້ນະ ຂ້າງ
ໂອ້ ອອກມາຮອດຖະໜົນແລ້ວ ໃຫ້ລູກນະ ຢ່າໂຜ່ຫົວອອກມາ. ໃຊ້ຈະເບິດໄດ້ນີ້.
ເບິດລະ.
ເອົ້າ ໂອ້ ເກັ່ງອີ່ຫຼີນີ້ ກິນແຂ່ງກັນ. ໂອ້ ແພ້ນາງວິວຈັກເທື່ອ ນາງວິວມີແຕ່ເບິດກ່ອນ. ໂອ້ຍ ນາງວິວເກັ່ງອີ່ຫຼີ ນາງວິວນີ້ ກິນແຂ່ງກັນກັບລູກສາວແລ້ວ. ລູກສາວມີແຕ່ເບິດກ່ອນ ມີແຕ່ເກັ່ງອີ່ຫຼີອະລໍ. ມານັ່ງນະແມ່ນະ ເບິ່ງຫຍັງນະ ຕື່ນນີ້ຫະ.
ແດ່
ຮະ ວ່າຈັ່ງໃດ? ເກັ່ງແທ້ ກັນຫຍ້ຳຍາມໃດກໍຄືບໍ່ເບິດອັນນີ້ບໍ່? ບໍ່ ເກັ່ງອີ່ຫຼີນີ້. ຮະ ຍັງຢູ່
ພໍ່ຄືບໍ່ເອົາໄມ້ຈຸ່ມມາແມ່?
ຫຶ?
ຈິ້ມ
ໄມ້ຈິ້ມແຂ້ວນະ
ແຂ້ວລືມແລ້ວວ່າ.
ປະຕູລືມໄມ້ຈິ້ມແຂ້ວບໍ່? ເປັນຫຍັງ ດຽວລົງໄປແມ່ຊິຂໍນຳຄູໃຫ້. ບິວ ຈັ່ງຊີ້ເລີຍ ເບິ່ງແມ່ຫາ ຕາລູກ ອະໄລ ມາແຂ່ງກັນ ຢ່າເດີກັນເດີບັດນີ້ ຄົນລະຄຳສອງຄຳ. ໂອ້ ເປີດ ไปเบิดก่อนไผ ไปเบิดก่อนผู้นั้นบอกเด้อ
ก็เสียงกันบ่
เซ็งกันกินเลย ไปเบิดก่อนก็บอก ไปเบิดก่อนก็ชนะ เบิดแล้วบ่ เบิดยัง หืม เบิดแล้วบ่ ทางรถเต้นเลยลูก อุ้ย อุ้ย ห่า เอ้า เก่งอะลี อันนี้ หืม เบิดได้ อุ้ย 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 มาใกล้ๆ แม่ดีกว่านะ เดี๋ยวนั้นแม่ล้มนะ <laughs> เนาะ หมู่รถ ก็นั่นกันล้มมันนะ ทับขี้แตก <laughs> กันได้สิล้มทับโต โอ้ย หนทางนี่ก็หลายเนาะวิว ป้อนข้าวลูกแม่กินนะเจ้า อิ่มพร้อมกันนะเฮาเนาะบิว บิว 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 อย่ายื่นมือออกเลยลูก
มันเจ็บโดนนะ
เห็นว่ารถมันสวนมาทั้งนั้น เดี๋ยวรถมันสอยมือเข้าไปอะ มันแท้นี่บิว เบิดแล้วเจ้า อร่อย ทำไมมันอร่อยอย่างนี้ โอ้ย แม่เหลือใจถนนเนาะวิว สั่นกระดกเรียก ฮะ เบิดแล้วบ่เจ้า บ่เปิดดู ตกตุยลงหันเนี่ย มามี ประตูล็อกบ่ได้เป็นฮะ ฮึบ โอ้ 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 นั่งลง นั่งลง จิ้มแขวนะ นั่งลง นั่งลง รถเต้นอีกนะ แม่เหลือใจเด้ เหลือใจหนทางเด้ อะ เอาลูกอ่ะ อย่า ผีปุยอ่ะ มึงเนี่ยบิว คนมาแต่ไสนี่ คนมา แต่ใส่อันนี้รถยางแตกบ่ รถทัวร์แบบทัวร์นอนได้เนาะ เป็นเตียงนอนนะ อะลูกอะ อยู่ แมวก่อนได้นี่ มาใกล้กันนี่ครัวหมู่รถง่ายกัน เยอะกันจนสิล่ม <laughs> เออ ถ้าอิ่มบอกแม่เด้อลูกเด้อ ถ้าอีหล่าพอก็บอกแม่เด้อ กินหลายล่ะ พอแล้วเปล่า
กินน้ำ
เดี๋ยวก่อน เคี่ยวเบิดแล้วกินน้ำเด้อ เก่ง กินได้ซ้ำบ่ได้ก็โอเคแล้วนี่
โอ้ ก็ไม่เสียครับโย
เอ้า บ่แม่นได้ไปซั่นน่ะ กำลังย่องกินนี่ เคี่ยวกินลูก เคี่ยวกิน คำสุดท้าย เดี๋ยว เดี๋ยว อัน ยืนหันหน้าไปทางหลัง กิน กิน กินให้เบิด ยังน้อยเดียว น้ำเจ้าได้นะ คนเก่ง กินเยี่ยมว่าจะกินน้ำ กินคือเจนนี่แท้ อมเบิด อมไปซั่นบ่จ้ะ มันก็ลงทางเก่าแล้วจ้ะ ยังลูก
โรงเรียนอาทิตย์ อาทิตย์สิมาเขานี่
เห็นน่ะ เห็นน้องบิวไป ไม่ อดบ่ได้ติเนาะ เพิ่นย่านน้องบิวเป็นหนังสือกว่าเพิ่นได้ อาทิตย์ได้ เอ้า เอ้า มีช้างบัดนี้ กอกแก๊กๆ บัดนี้ เอ้า โอเค มันก็ออกแล้วจ้ะ มากินยาแล้วเรื่อยๆ มันก็เซา ห่านให้บิวทางหน้า
ห่านเจ๊หมู
ประตูบ่จื่อได้ประตูนะ
กับเมื่อเอาเสื้อแขนยาว
เอาเพิ่นใส่กระเป๋าไว้ให้เลยได้ เสื้อแขนยาวกะ ตู้ใส่กระเป๋าให้ไว้
ไม่ใช่
ไปตู้
ฝาดิ
ผ้าก็ใส่ ของลูกสาวใส่ให้เบิด คนเก่งวะ ไปสิลืมเนาะ ไปสิลืมของลูกสาวว่าจะไปสิลืม ไปตู้บ่ลืมของลูกสาวนะ
ลงไปหิ้วเครื่องแจกให้ในครัว
โอ้
บอกลง
ฮะ
บอกลง
เป็นหยัง
อ๋อ แจกกัน ครูนึกว่ามันก็บ่จักแล้วครูแจก
โอเค บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวก็ตอนแรกเดี๋ยวก็แม่ตู้มา
เออ แน่นอนอยู่แล้วนะ
ตู้สิมา
แม่อ้วน แม่อ้วนให้แม่ตู้มาอยู่แล้ว แม่อ้วนบ่มาดอก ระวังมันเหี่ยได้ลูกน้ำนะ มา
เอาแต่เว้น
เอาแต่เว้นกว่าหมู่โลด
เอาที่หนึ่งโลด
เอาเป็นที่หนึ่งบ่
เอาที่หนึ่งโลด
ได้ที่หนึ่งโลด รถน้ำผิงเมือแหละ
บอกไหม
ฮะ
มาโรงเรียนกูนู่
เออ บ่มาก็บ่มา มื้ออื่นก็บ่มา มื้ออื่นมากับไผ กับแม่ใบบ่
บ่
กับไผ แม่ตู้ แม่ตู้บ่ เออ แม่ตู้กับแม่อ้วนสิมานำไผ
ขอแม่ตู้
ให้แม่ตู้มา เวขี่บ่ รถจักรขี่ห้างแม่อ้วน <laughs> แม่อ้วนจะให้เจ้าชุกให้ <laughs> แลน จักแลนชุกให้แม่อ้วนแหน่เด้อ ชุกแลน ตะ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  FC ว่าใบ อันวิว อันป้าลุงเห็นเจ้าชุกว่า อุ้ย น้องวิวคือเก่งแท้ว่า ชุกรถให้แม่อ้วนขี่ว่ะ ป้าลุงเห็นนะ
อ๋อ มีบ่ชุก
น้องวิวได้ชุกนะ ป้าลุงเห็นว่า อุ้ย น้องวิวลี่เก่งจังเลยว่ะ มาโรงเรียนแล้วก็เข็นรถให้แม่อ้วนนั่งอีกว่ะ ทำไมไม่ให้น้องวิวลี่ขับว่ะ ป้าลุงอ่ะ <laughs> แม่อ้วนต้องเข็นว่ะ ให้น้องวิวลี่ขับว่ะ ป้าลุงเพิ่นว่าสิแหละ แม่อ้วนจะได้ออกกำลังกายเพิ่นว่า
ออกกำลังกาย
เออ เออ ออกกำลังกายแล้วจ่อยเพิ่นว่า ว่ะ แม่อ้วนโดดให้ลูกเข็นซะ แม่อ้วนเมื่อยบ่ เอ้า มีหยัง เฮ้ย
มา
ใครจะเฮ็ดได้ลูก หยัง เฮ้ย คนเก่ง อ๋อ ครูยังนะ เฮ้ย พอดีเลย สาวครูยุ้ย สาวครูยุ้ยมาหาพี่ละ แม่ถ่ายแม่ใบเบิ่งได้ มาไว้ เอ้ย คนเก่ง มาไว้
เบิ่งสิเนาะ
มาแม่มาใส่ผีแม่อุ้มมา มา ตีนมันสิ มาไว้ลูกไว้
ฮะ แม่อุ้มหน่อยครูไป
เฮ้ย มา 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 แม่อุ้มมา โอ้ย ให้ไผอีกนะ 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 ให้ไผอีกแน่นี่ แม่บ่ฮู้ได้นี่ ไผ คนใด คนใด เอา นี่ นี่ ນີ້ໃຫ້ສາວຄູໄດ້
ຂອບໃຈເດີ. ໂດຍ ໄປລູກໄປ ໄປນຳສາວຄູ ໄປລູກໄປ.
ໂອເຄ ໃຫ້ໄປແນ່ນີ້
ໄປລູກໄປ
ໄປຊິໃຫ້ ໄປ ໄປ ໄປລູກ ໄປລູກໄປ. ໂອເຄ ໂອເຄ ໂອເຄ
ໄປ.